ถึงบ้านแล้วทุกคน ว้า ถึงบ้านแล้วทุกคน มืดมากเลยมาม่าก็ไม่อยู่บ้าน เฮ้ย ลูก หนูทำอะไรลูก ฟ้าเปิดประตูได้ไหมเนี่ย ฮะ ป้าจะรับได้ไหม ป้าจะรับได้ไหมข้างในน่ะลูก หืมป้าจะรับได้ไหมฮ่ายเขามาด่วนนอนมาเตือนมาได้ลือยังดอก <laughs> จริงเหรอหนูลื้ออะไรไหมลูก ป้าไม่กล้าเข้าเลยลูก เขามาด่วนเขามาหยวด เชื่อใจได้ใช่ไหม ใช่เชื่อใจได้ค่ะ <laughs> เราเปิดแล้วนะเนี่ย อยากนอน เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน เฮ้ยมากล้าเขาเว้ยเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมลูก เข้าได้ไหม อ้าววันนี้สวงวันนี้สวง อาฟ้ากลับมาแล้ว อาป้ากลับมาแล้วตาเอ๋ สวัสดีค่ะ ไอ้ ไอ้ยาดีใจเออเออ เอ้ยยาดีใจเราดีใจไอ้ไปโซไหนไหนไหนดูดูลุ้นก่อนโอ้ยโอ้ยเปิดผ้าม่านกลางดู เพื่อเอาโอ้ยทุกคนข้าวต้มไม่ลื้อของเอ้ยน่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยลูกน่าลูกสาวใครถ้าลูกสาวใครไม่ยื้อชวงฮ่าฮ่าฮ่าฉันลือได้ไหนน้องหัวกระเตือนนี่สวบเลยสวบสวบ เฮ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย เก่งจังเลยไอ้ไม่รื้อของไอ้อย่างงามว่ะไอ้อย่างงามว่ะ ว้าว เฮ้ย เก่งจังเลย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 เนี่ยเก่งจังเลยเนี่ย เออเดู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 มามากอดกันก่อนเลย ดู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  จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ เร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เดี๋ยวยังไม่จุ๊บยังไม่จุ๊บเดี๋ยว ดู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 คิดถึงอาป้าไหมลูกคิดถึงอาป้าไหมคะ คิดถึงอาป้าไหมคะ คิดถึงอาป้าไหม จุ๊บใหม่เร็ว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  เร็วเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ไอ้ดีใจไอ้ไอ้อีป้ออีป้อมาแล้วนี่ป้อมาแล้วหนูไม่ได้ช้าของนะหนูขอรางวัลหน่อยทีขอรางวัลหน่อยขอรางวัลหน่อยค่ะขอรางวัลหน่อยค่ะไอ้ขอรางวัลหน่อยค่ะ จุ๊บก่อนก่อนจุ๊บก่อนก่อนเลยเดี๋ยว ไง ดูดูดูพ่อแค่ขี้ตาให้ลูกดู มาดูดูนอนเพิ่งตื่นมีขี้ตานะเดี๋ยวดู ดูดูมันจะไม่สวยเดี๋ยว เดี๋ยว งามมือเก่านะคนมันพูดงามมีขี้ตากับงาม <laughs> หนูอยู่บ้านคนเดียวหนูเจียงไหมหนูไม่หนูไม่ช้าของนะป๊าป๊าหนูไม่ช้าของเย้ย ให้รางวัลหน่อยจี ฮ่าโอ้โมเปลี่ยนขึ้นเหม็นฮะ <laughs> ดึงดึงดึง ไปนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงมากิ๊บมีไฟ กิ๊บมีไฟ กิ๊บมีไฟเออเออเออ กิ๊บมีไฟ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไฟเดี๋ยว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  ไอ้ใครเก่งเนี่ยใครเก่งเนี่ยใครเก่งเนี่ย หืม ใครเก่งเนี่ย อย่างนั้นว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาช้ำยีมาปั่นจนไม่หาย <laughs> คันจริงกันอยู่กันไงกันงูทีไรตาเลือกทุกที <laughs> ไอ้ ไปป๊าป๊าพาไปวิ่งเล่นไป ไป ไปวิ่งเล่นกันเถอะไปเอาพาวิ่งเล่นไป ฮะ ไปพร้อมยัง พร้อมยังลูก หืม พร้อมยังหืม หืมอยากงามปะ <laughs> อ่ะป๊าป๊าพาไปวิ่งเล่นอ่า ไป อ่ะป๊าพาไปวิ่งเล่นวิ่งเล่นนะคะพาไปวิ่งเล่นนะคะ คิดถึงจังเลยเนี่ยคิดถึงจังเลยนะไอ้เด็กดื้อของป๊าป๊าเนี่ยไอ้เด็กดื้อของป๊าป๊าคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย ใส่ชุดเกาะใส่ชุดเกาะก่อนเย้วคุณช่วย ใส่ชุดเกาะใส่ชุดเกาะเลย ใส่ชุดเกาะดูพ่อเขาวิ่งเนี่ย อืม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  ไหน อู้อู้ ไปวิ่งเล่นกันเถอะไปวิ่งเล่นกันเถอะ พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะไป ไปทางไหนไปทางไหน ทางไหนไปทางไหน เฮ้ยไปหาผู้บ่าวอีกแล้วหาผู้บ่าวอีกแล้ว นี่ไปสนามหญ้าก่อนไป เนี่ยไปสนามหญ้าก่อนไป เนี่ย ไปหาผู้บ่าวจากบ้านเลย ป้ามาถึงบ้านค่ำเลยทุกคน เลยค่ำเลยพาข้าวต้มออกมาเดินเล่น ไม่มีใครอยู่บ้านนะลูก พี่ๆเข้าบ้านกันหมดแล้ว ปะปะพี่เข้าบ้านกันหมดแล้วลูกปะ ไปนู่นปะนู่นปะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอ้าอย่าไปชนเสาไฟลูกออกมาก่อนลูก ไม่เอาลูกไม่เอา ทางนี้ทางนี้ ค่ำเลย ถ้าถึงบ้านค่ำเลยออกพาเด็กออกมาค่ำเลยทุกคน เดี๋ยวพาเขามาเดินเล่นหน่อยอยู่บ้านเดี๋ยวจะเบื่อ หืม อะไรลูกรอหน่อย อ่ามีผู้บ่าวบ่ว่าบ้านหลังนี้วะ <laughs> ไปไปวิ่งเล่นไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายทุกคนเดี๋ยวจะพาข้าวต้มวิ่งมัน มันมันจะเวียนหัวนะ มันจะสั่น หัวสั่นนะวิ่งเล่นหัวควยเลย <laughs> ไป นั่นน่ะไป ไม่ได้ถ่าย เอาเถอะเอาไปคนละทางเลย มาเสียงไปได้เฮาว่ะ งูนกอีกแล้วป๊าป๊า มันมืดนะลูกไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย มันมืดแต่ทุกคนเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ไปวิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ อ่า ยังยัง ต้มมัด ใครไม่ซาบ้านวันนี้ฮะน่ารักจังเลย ฮะไอ้ลาวจักคว่ำนะ พ่อมาจักคว่ำนะแหม งามงามบ่ <laughs> จะช่วยมาหูจักคว่ำทำไมหนูไม่ซาบ้านเหรอลูกวันนี้ พ่อหนูหนูรู้จักความเนาะหนูน่ารักแล้วก็อ่าอย่าอย่าหนูสงสารป้าป้าด้วยให้ป้าทำงานเหนื่อยเยอะ เฮ้ยคนหัวพอดีแต่ว่า ง่ายมาว่าแล้วมาว่าเยอะเอ้ยเออเดี๋ยวมันขี่แบบยองอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยสวยฟุดๆอ่าไอ้สวยจังเลย ไอ้สวยไอ้ว่าตัวเดียวเนี่ย <laughs> สวยสวยเด้นี่สวยเด้ จ้า เหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูจะร้อนหนูไปวิ่งมาตะกี้นี้ พาวิ่งรอบหมู่บ้านเลย วิ่งรอบหมู่บ้านเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนลุ้นใช่ไหมว่าวันนี้ข้าวต้มจะสระของไหม <laughs> ข้าวต้มไม่สระเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนี้เพราะว่า เพราะว่าหม่าม้าเพิ่งไปขึ้นเวรตอนสี่โมงเย็นช่วงกลางวันถึงสี่โมงเย็นนางมีเพื่อนอยู่อยู่ แล้วนางได้อยู่คนเดียวจริงๆคือ ตั้งแต่สี่โมงถึงหกโมงก็สองชั่วโมงแค่นั้นเองนางแบบนางยังนอนยังไม่ตื่น นางก็เลยไม่ได้สระของ <laughs> เฮ้ยวันสันนี้มันหลอดแท้ๆมันหลอดแท้ๆ <laughs> ได้ยังมองว่าไอ้สวบไปเนี่ยสวบเนี่ย <laughs> ใครน่ารักวันนี้ใครน่ารักใครน่ารักขอมือหน่อย ใครน่ารักขอมือนี่สวบสวบเลยลูกป้าขอมือ ไม่ได้ขอให้สวบเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ให้กับคนมันอยากสวบคนมันเนียนเนาะเห็นว่าเขียวนี่ไงไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ อ่าอ่ามันเจ็บลูกมันเจ็บไม่เอาพอเดียวพอเดียว พอเดียวนะเฮ้ยเสียงรถใคร หืม หืม หืมนั่งลง นั่งลง นั่งลงใครสวยนั่งลง ใครสวยนั่งลงอุ่นเลยโอ้ยนอนรวมสวยแห้งนอนเลย <laughs> ขี่วักนองเนาะ สวยจังเลย อ้ายเอามาแล้วน่ะอ้าเชื่อดีเชื่อเนาะเชื่อ <laughs> เสือเลยนี่นี่ <laughs> นั่งนั่งนั่งใครสวยนั่งเร็วๆ ใครสวยนั่ง เร็วๆฟังก่อนใครใครสวยนั่งลงใครสวยใครรู้ตัวว่าสวยนั่งลงเร็วๆนั่งลงเร็วๆนั่งลง โอ้ยเลือดเสยเนาะ <laughs> ไม่มีมารยาทเลยลูก หืม โอ้ เลือดใส่กล่องเสยพี่น้องเอ้ยมาเลย นี่ <laughs>